ท่านผู้ชมฮะเมื่อช่วงเดือนที่แล้วเนี่ยรายการของเรานำเสนอเรื่องของการปักหมุดให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางสันติภาพโลกนะครับซึ่งเรื่องเนี่ยริเริ่มโดยหลวงพ่ออำนาจโอภาโสก็มีการจับมือกันของ3ภาคีเครือข่ายนะครับคือมูลนิธิปฏิจจสมุปบาทยุวพุทธและมูลนิธิโพชฌงค์ เป้าหมายก็คือการทำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางเรื่องสันติภาพโลก กิจกรรมแรกที่ทำกันนะครับคือการระดมทุนก่อนเลย หารายได้สนับสนุนโครงการช่วยกันสร้างประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางสันติภาพโลก โดยหลวงพ่ออำนาจท่านก็บริจาคภาพวาดพุทธศิลป์ของท่าน โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะฮะทั้งหมด 20 ภาพ บางภาพอายุมากกว่า 20 ปี และเป็นภาพที่ทรงคุณค่ามากๆนะฮะเคยไปจัดแสดงที่สหรัฐอเมริกา รวมถึงในงานประชุมสันติภาพโลกที่กรุงเจนีวาด้วยคือหลายท่านอาจจะไม่ทราบ นะฮะว่าหลวงพ่ออำนาจเนี่ยก่อนที่ท่านจะมาบวชเป็นภิกษุ งานของท่านคือท่านเป็นศิลปินวาดภาพ
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยฮะแล้วท่านวาดงานแนวพุทธศิลป์ทั้งนั้นเลย นะฮะและภาพหลายๆภาพที่ท่านวาดมาตั้ง 20 กว่าปีก่อนนะฮะท่านผู้ชมฮะ คิดดูว่ามูลค่าเนี่ย พอยิ่งเก็บนานยิ่งสะสมนานมูลค่ายิ่งสูงขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยภาพที่เรากำลังจะพูดถึงที่ท่านผู้ชมเห็น ในจอเนี่ยนะฮะจัดแสดงอยู่ที่ยุวพุทธบางแคนะครับก็สามารถไปชมหรือว่าอยากจะเป็นเจ้าของก็สามารถติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ยุวพุทธได้เลยรายได้ครั้งนี้เนี่ยจะนำไปสร้างพิพิธภัณฑ์ศูนย์สันติภาพโลกต่อไปเดี๋ยวฟังรายละเอียดจากหลวงพ่ออำนาจโอภาโสแล้วก็คุณมนเทียนธนานาถนายกยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในเรื่องนี้กันหน่อยครับ
วัตถุประสงค์ของการจัดงานเทศกาลพุทธศิลป์เพื่อสันติภาพโลกเนี่ยครั้งนี้นะครับ ก็เพื่อที่จะเป็นการระดมทุนนะครับ เพื่อที่จะให้โลกได้รับรู้นะครับ ว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับหลวงพ่ออำนาจ โอภาโสเนี่ยท่านได้ทำอะไรเพื่อสันติภาพโลก ซึ่งเป็นโครงการที่สำคัญที่สุดในชีวิตของท่านเลยนะครับ แล้วเราก็ รู้ว่าโปรเจกต์นี้หรือว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ใหญ่มาก ซึ่งก็อยากจะได้มีส่วนในการสนับสนุนนะครับ ด้วยความร่วมมือของมูลนิธิปฏิจจสมุปบาทของหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ แล้วก็มูลนิธิโพชฌงค์ 3 องค์กรหลักก็ได้มาร่วมกันเพื่อจะทำงานนี้ร่วมกันเพื่อจะให้เกิด สิ่งที่เราเรียกว่าโครงการสันติภาพ ซึ่งอาจจะสุดท้ายก็อาจจะไปจบที่พิพิธภัณฑ์ที่หลวงพ่ออยากให้มีนะครับ ผมจะบอกเลยว่าภาพของหลวงพ่อเนี่ยจะเป็นภาพที่ไม่สามารถวาดได้แล้วอีกหลายหลายภาพเลย โดยเฉพาะภาพขนาดใหญ่นะครับภาพ 3 เมตร ภาพ 5 เมตรนี่นะครับ หลวงพ่อบอกนี่เป็น masterpiece แล้ว เพราะว่าไม่สามารถจะมีเรี่ยวแรงที่จะขึ้นไปเขียนภาพแบบนี้ได้อีกแล้ว และไม่สามารถจะลงรายละเอียดได้มากขนาดนี้อยู่แล้ว เพราะด้วยสังขารด้วยอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อบอกว่ามันจะไม่มีอีกแล้ว แล้ววันหนึ่งถ้าหลวงพ่อไม่อยู่ภาพเหล่านี้ก็จะมีคุณค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะเหมือนกับที่เขาเก็บภาพเหล่านี้กันไปใช่ไหมครับถ้าสนใจภาพไหนนะครับก็สามารถที่จะมาดูทุกภาพเนี่ยมันก็มีคุณค่าที่ตั้งไว้นะครับในแต่ละภาพนะครับซึ่งสามารถที่จะมาบอกได้ว่าอยากได้ภาพไหนยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะแจ้งให้ทราบไปแล้วก็เงินที่บริจาคก็จะ ในฐานะที่ยุพุทธเป็นองค์กร สาธารณกุศลนะครับที่สามารถที่จะ ได้นำใบอนุโมทนาบัตรเนี่ยไปหักภาษีได้นะครับเราก็จะถือว่าเงินเหล่านี้ก็จะเข้ามาผ่านทางยุพุทธนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ เอาไปใช้ประโยชน์นะครับในเรื่องอื่นๆต่อไปนะครับคือทางยุพุทธเองก็จะเป็นหนึ่งในองค์กร3องค์กรที่จะร่วมมือกันทำอันนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้สบายใจว่า เราเป็นองค์กรที่ เป็นที่รู้จักนะครับแล้วก็พูดง่ายๆว่าก็มีการนำไปหักภาษีได้นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านที่สนใจนะครับแล้วก็อยากจะร่วมสนับสนุนนะครับงานสันติภาพโลกที่พระเดชพระคุณหลวงพ่ออำนาจโอภาโสเนี่ยนะครับได้ทำขึ้นมาก็มาชมภาพทั้งหลายเหล่านี้นะครับแล้วก็จะสามารถบริจาคทุนทรัพย์นะครับเพื่อที่ว่าจะ ช่วยสนับสนุนงานหลวงพ่อนะครับโดยที่เป็นเจ้าของภาพเหล่านี้ก็มาชมได้ที่ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับซอยเพชรเกษม 54 นะครับที่อาคารบุญยงว่องวานิชนะครับชั้น 2นะครับก็ขึ้นมาชมได้เลยเรามีห้องแสดงนิทรรศการอยู่ยุพุทธเปิดทุกวันเรามีห้องแสดงนิทรรศการอยู่ถ้าอยากจะมาดูเดี๋ยวเราก็จัดเจ้าหน้าที่พาชมให้อยากจะดูภาพไหนแล้วก็อยากจะมีความสนใจจะเป็นเจ้าของภาพไหนเดี๋ยวเราก็สามารถจะมีเจ้าหน้าที่บอกให้ได้ครับ
ภาพหลวงพ่อทุกภาพเนี่ยถึงมันจะต่างช่วงเวลาช่วงอายุไขช่วงเทคนิคหรือเรื่องราวที่ต่างกันนะ แต่จะมี concept เดียวกันเสมอ ก็คือความสงบสุขทางด้านจิตใจภาพวาดต่างๆที่หลวงพ่อวาดนั่นก็คือ report ของจิตใจในช่วงเวลาที่มีความสุขมีสมาธิมีความเชื่อมั่น มีความรู้สึกอยากเผื่อแผ่แบ่งปันแล้วก็ เหน็ดเหนื่อยก็ไม่เคยคิดว่าจะต้องได้ปัจจัยมาเข้ากระเป๋าไม่มีนะทั้งหมดเป็นภาพที่บริจาค 100% ให้กับส่วนรวมทั้งหมดและหน้าที่ของพระหรือความเป็นผู้ชายชาตรีแล้วกันนะ มันก็จะมีความสุขจากการที่เรามีความสามารถแล้วได้แบ่งปันความสุขนั้นให้กับคนอื่นอันนี้เป็นแก่นหลักของชีวิตเลย นั้นภาพทุกภาพไม่ว่าจะเป็นภาพอะไรก็แล้วแต่ตั้งแต่สมัยฆราวาสที่ตกค้างมา400กว่าภาพเนี่ยไม่ได้เอามาค้าขายไม่ได้เอามาหาลาภยศสรรเสริญใส่ตัวแต่เอามาบริจาคเงินทองทั้งหมดเนี่ยทางยุพุทธทางมูลนิธิโพชงเจ็ดมูลนิธิปฏิบัติเขาเป็นคนดูแลไม่ใช่หลวงพ่อนะแล้วเขาเป็นคนตั้งราคาแล้วเขาก็ เอาทรัพย์ต่างๆเนี่ยเอาไปแจกรางวัลเด็กบริสร้างพิพิธภัณฑ์อันนี้ก็อยากให้เข้าใจถามว่าไอ้ความฝันที่สวยงามเนี่ยแน่นอนมันอาจจะดูเหมือนยากแต่คำว่าเป็นไปไม่ได้ไม่มีแล้วถ้ามันเป็นไปได้จริงๆมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อประเทศไทย เดี๋ยวคิดเล่นสิถ้ามันพิพิธภัณฑ์สันติภาพโลกเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยต่อจากนั้นมันจะเกิดผลอะไรขึ้นหลวงพ่อว่าเงินทองมันจะไหลมาเทมาเลยนะทัวร์ต่างชาติจะมาแล้วมันจะประเทศไทยจะเป็นประเทศที่เป็นอันดับสูงสุดของโลกทุกคนต้องมาเรียนรู้ที่นี่ถ้ามันเป็นไปได้มันจะเกิดผลอะไรขึ้นบ้างคุณลองฝันดูบ้างถ้าคุณฝันอย่างนั้นแล้วคุณเห็นภาพแล้วคุณจะกล้าลงมือทำหมดหลวงพ่อนะว่าวันหนึ่งมันจะสุดยอดมากเลยว่ามันเกิดขึ้นแล้วแล้วถ้ามันเกิดขึ้นทั่วโลกล่ะแล้วคุณกำลังใกล้จะตายคุณแก่แล้วคุณมองไป ไม่เสียชาติเกิดแล้วว่าชาตินี้ สร้างเป็นสุนทรภาพโลกที่ในประเทศไทยสมบัติของชาติคุณจะมองไปด้วยสายตาที่มันเจิดจ้าแล้วก็โชนแสงงามในหัวใจนะ
โอ้โห สวยงามมาก ๆ เลยนะคะคุณเป้ นี่ขนาดเราเห็นแค่ในทีวีนะ
อืม
ถ้าเราไปเจอของจริงเนี่ยจะสวยและมีพลังขนาดไหนนะคะสำหรับใครที่สนใจค่ะ สามารถไปชมภาพพุทธศิลป์นะคะ เพื่อสันติภาพโลกของหลวงพ่ออำนาจโอภาโสได้ค่ะ ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายที่ยุวพุทธิกะสมาคมแห่งประเทศไทยที่บางแคค่ะ สามารถที่จะโทรไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่หมายเลขค่ะ 02-455-2525 นะคะ ไปถึงเนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยแนะนำและท่านผู้ชมค่ะ สามารถเป็นเจ้าของภาพได้ แอบกระซิบกันนิดนึง
ครับ
ว่าราคาเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 250,000 บาท ซึ่งในขณะนี้เนี่ยมูลค่าของภาพเนี่ยประเมินค่าไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ
อืม ลองติดต่อสอบถามดูหรือว่าจะไปชมนิทรรศการตรงนี้ก็ได้นะฮะอยู่ที่บางแคยุวพุทธิกสมาคมนะครับ
ค่ะ